แม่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 เรามาเจอกันอีกครั้งแล้วเรามาเจอกันอีกครั้งแล้ว นะครับรวม เกมทั้งพรีเมียร์ลีกเกม FA ครับรอบ 8 ทีม นะครับก็ตามนั้นนะครับเชลซีก็พ่ายแพ้ให้ ซิตี้ซิตี้เขาเก่งอยู่แล้วครับ ไม่ต้องพูดถึง นะครับแม้จะเล่นระบบปาลูกคอกเขาก็ยังชนะครับ ทีมนี้ไม่มีใครอยากจะแข่งด้วยนะครับ แล้วก็คู่แดงเดือดเมื่อคืนนะครับไม่ใช่เชลซีกับเลสเตอร์นะครับ แมนยูกับลิเวอร์พูล นาทีที่ 90 ก็เสมอแล้วก็ผู้ตัดสินต่อครึ่งละ 15 ครึ่งแรกก็ 15 ครึ่งหลังก็ 15 สุดท้าย ลิเวอร์พูลมาเผลอ ตอนสุดท้ายครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกครับนัดที่ 19 ทีมที่ต้องแข่งก่อนก็ต้องแข่งก่อนนะครับ ทีมต้องแข่งที่หลังก็ต้องแข่งที่หลังสเปอร์ก็พ่ายแพ้ฟูแล่มขนาดทีมเก่งก็ยังพ่ายแพ้นะครับ ไม่มีใครมาการันตีได้เลยครับว่าทีมไหนจะแพ้ทีมไหนจะชนะโค้ชจะพาไปแบบไหนก็ยังไม่รู้เลยนะครับ แล้วก็แอสตันวิลล่า เสมอกับคุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ เสมอนะครับผู้ตัดสินเช็ค VR ลูกสุดท้าย ที่วิลล่าจะได้ แต่ก็ไม่ได้นะครับเพราะเป็นลูกล้ำหน้า ชัดๆนะครับ FA ครับนะครับทีมที่ต้องเจอกัน ในรอบ 4 ทีม แมนยูก็ต้องไปเจอทีมง่ายเชลซีก็ต้องไปเจอ แชมป์เก่า 5 สมัยของ แชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับ มีเรื่องอะไรสอบถามมาได้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ครับครับ